สิ่งนี้นะครับอาจจะไปสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้วันที่ 20 ตุลาคมเนี่ยทางสื่อกัมพูชาได้รายงานนะครับว่าฮุนมาเน็ตนะครับหรือว่าผู้นำกัมพูชาและบุคคลสำคัญของเขาเนี่ยได้เดินทางไปเปิดตัวสนามบินนานาชาติเตโชหรือว่า TechoInternationalAirport นะครับในตำบลเปรกแสลงอำเภอกันดานสตึงจังหวัดกันดานนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบาตีบนพื้นที่ราบขนาด 2,600 เฮกตาร์สนามบินแห่งนี้นะครับจริงๆแล้วถูกเปิดตัวไปแล้วเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาพร้อมกับระบุนะครับว่าสนามบินแห่งนี้เนี่ยนะไม่ใช่สนามบินธรรมดาแต่เป็นความภาคภูมิใจของชาวเขมรแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและก็การพัฒนาของประเทศรวมถึงสนามบินแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่จะต้องสร้างความภาคภูมิใจให้กับลูกหลานชาวเขมรในอนาคตแล้วก็คุยโวต่อนะครับว่าสนามบินแห่งนี้เนี่ยนะเป็นสนามบินขนาดใหญ่ประเภท 4F ซึ่งสามารถรองรับเที่ยวบินระยะไกลข้ามทวีปและรวมไปถึงสามารถรองรับเครื่องบินขนาดไซส์จัมโบ้ได้ด้วยยังไม่หมดนะครับเขายังบอกต่อว่าสนามบินของเขาเนี่ยนะเป็นสนามบินประเภท 4F ที่จัดอยู่ในอันดับ 9 ของโลกยังไม่หมดนะเขาบอกต่อนะครับว่าสนามบินของเขาเนี่ยกลายเป็นสนามบินที่กลายเป็นสถาปัตยกรรมที่มีอิทธิพลทรงพลังติดอันดับ 1 ใน 11 ของสถาปัตยกรรมระดับโลกในปี 2025 อีกด้วยอย่างไรก็แล้วแต่ครับหลังจากที่เปิดตัวสนามบินได้ไม่นานก็มีการไปพบว่าก่อนหน้านี้ไม่เท่าไหร่เองครับได้มีการไปเห็นบทความหนึ่งที่ถูกเผยแพร่โดยสื่อของกัมพูชาเองเหมือนกันนั่นคือข่าวที่กัมพูชาครับได้ออกไปเรียกร้องให้ประชาคมโลกระหว่างประเทศเนี่ยให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนสำหรับในความพยายามในการทำลายและกำจัดวัตถุอันตรายจากสารเคมีโดยกัมพูชานะครับได้อ้างไปถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาโดยอ้างว่าไทยนะครับได้ใช้อาวุธขนาดใหญ่แล้วก็ใช้อาวุธหลายประเภทในการโจมตีฐานที่มั่นของเขมรนอกจากนี้เขมรยังพูดต่อนะครับว่าฝ่ายไทยเนี่ยยอมรับแล้วว่าพวกเขาเนี่ยใช้สารเคมีซึ่งงานนี้เนี่ยนะสร้างความกังวลใจให้กับชาวเขมรและหน่วยงานด้านมนุษยธรรมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็บอกต่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางเขมรเนี่ยได้มีการส่งคณะผู้เชี่ยวชาญไปเก็บตัวอย่างจากพื้นที่ที่ต้องสงสัยว่ามีการปนเปื้อนตามแนวบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีสารเคมีมากกว่า 70 ชนิดทำให้เกิดความเสี่ยงในระยะกลางและระยะยาวต่อมนุษย์และสัตว์และรวมไปถึงระบบนิเวศด้วยยังไม่หมดนะครับทางเขมรยังบอกต่อนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้พบแค่เพียงระบี้ระบูเท่านั้นแต่พวกเขาเนี่ยยังไปพบสารเคมีอันตรายหลายชนิดที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและทรัพยากรการเงินในการกำจัดหรือทำลายงานนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้โดยทีมงานทั่วไปได้จำเป็นต้องมีการจัดการเฉพาะทางและเงินทุนที่เพียงพอและก็ได้มีการเรียกร้องไปยังหน่วยงานต่างๆจากทั่วโลกที่เกี่ยวข้องในการยื่นมือมาช่วยเหลือชาวเขมรซึ่งจาก2ข่าวนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนโดยเฉพาะชาวต่างชาติเกิดความสงสัยนะครับว่าอ้าวแหม เปิดตัวสนามบินได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างได้ขนาดนี้แต่เรื่องแค่นี้ต้องกลับไปแบมือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขามันได้หรอ นอกจากนี้นะครับชาวเน็ตหลายคนก็ยังตั้งคำถามบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงหรอที่บอกว่ามีการใช้สารเคมีในระหว่างชายแดนเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีข่าวปรากฏเลยว่ามีใครได้รับผลกระทบจากเรื่องราวดังกล่าวนี้แบบนี้เนี่ยปั้นน้ำเป็นตัวหรือเปล่าปรุงแต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็ใส่ไข่ใส่สีใส่ร้ายเขาหรือไม่บางคนก็บอกนะครับว่าแน่ๆขออีกแล้วนะก็นี่นะฮะเรื่องราวจากสื่อเขมรนะครับที่เขาได้ออกมารายงานและพูดถึงเรื่องราวนี้เอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่เขาบอกว่าไปเก็บตัวอย่างมา70ชนิดเนี่ยไปเก็บมาจากบริเวณไหนก็นี่แหละฮะเรื่องราวที่หลายคนกำลังพูดถึงในโลกโซเชียลในขณะนี้ด้วยเช่นกันท่านผู้ชมนะครับดูเรื่องราววันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ